จริงหรือไม่คะคุณริว คุณริวเคยเล่นละครจากจักรวงศ์เรื่องปลาบูทอง
จริงครับ
เหรอเหรอเหรอเป็นเป็น
เล่นเป็นเอื้อยหรืออ้ายครับ
นักแสดงไหมไอ้ไอ้โนมโนม
ผมจะมีบุคคลอยู่สองสามประเภทที่ผมจะไม่ดูให้หนึ่งนักการเมืองครับสองดาราครับ
สอง สาม
สามนะครับคือคนที่วันวันหนึ่งที่ไม่รู้จะทำอะไรครับวิ่งเต้นแต่หาหมอดูครับ
กระเทย
เฮ้ยจิ๊บเนาะ
ครับผมเป็นคน
มันเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยครับเพราะว่าในหัวคุณหนุ่มมีแต่เรื่องเงินตลอดเวลา
ก็ใช่ไงไปดาวน์รถให้ผู้หญิงไง
จริงหรือไม่
เฮ้ย
ตามฮะ
คุณมักต้องหาสถานที่และต้องสร้างบรรยากาศในการสร้างอารมณ์
จริง
ไม่จริง
จริง
เฮ้ย
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เป็นแฟนคุณโกะนะครับ
โอ้ยไม่อ่ะ
เพราะคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วทุ่มเทให้เขาได้ทุกอย่างครับ
โอ้ อะไรวะ
โอ้ที่ผมเห็นมีอย่างนี้เลย
คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงก็คือตอนที่ผมมาอยู่ที่กรุงเทพใหม่ๆนะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะครับในระหว่างที่นั่งอยู่นั้นเนี่ยก็มีกลุ่มคนผู้ชายที่เดินเข้ามาแต่สิ่งที่เราเห็นคือเขาไม่มีหัวครับ
ว้าทำไมอ่ะ
แล้วเด็กก็นั่งค่อมอยู่บนหัวเขา เท่านั้นเองครับผมบอกทุกคนให้กลับ แล้วหลังจากที่เรากลับคนนั้นก็ถูกยิงตายครับ
ครั้งนี้หนูมารับบท
อืม
พุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวง
จริงหรือไม่ครับที่หนูมักจะเจออาถรรพ์ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์จริงหรือไม่ครับ
จริงค่ะก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่หนูจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลง
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะระหว่างถ่ายทำอยู่นะฮะเครื่องนี้ตั้งแต่ทำรายการมาเครื่องนี้ไม่เคยร้องไม่เคยดังเลย
อันนี้เรื่องจริงๆ
พอเล่าเรื่องคุณพุ่มพวงครั้งแรกนี่คือดังขึ้นมาเลยนะฮะไม่เคยมีดังนะ
ทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะสัมภาษณ์เป็น เนี่ยฉันสัมภาษณ์มาห้ารอบเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยจริง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทีมงานมาคุยอะไรฮะ ต้องต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้คือเครื่องนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็ช็อตขึ้นมาระหว่างที่กำลังเล่าเรื่องคุณพุ่มพวงแล้วก็เครื่องนี้ก็เสียเลย
ถ้าสมมติวันนี้คุณพุ่มพวงอยู่ใกล้ๆหนู อยู่ใกล้ๆหนูขนาดนี้นะคะหนูอยากจะบอกอะไรให้คุณพุ่มพวงรับรู้ฮะ
ก็
อีเจ๊ผีบ้า ห้า สี่สาม
ไฟตกอะไฟตกอะ
ถ้าวันนี้คุณพุ่มพวงได้ยิน
ไฟตกเฉยเลย
นะ
ไฟตกเลย
ไม่ได้ตกก็แกล้ง
มือเย็นมาก
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
มือเย็นมาก
ไฟตกไฟตก
จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ตกไม่จริงเขาแกล้ง
ไม่ตกเมื่อกี้ผมเดินไปถามน้าไฟมา ไฟบอกไฟตกครับ